せーの。เด็กหญิง นิยาย
อย่าเพิ่งกดข้าม แวะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กดนะคะ กดหรือยัง กดให้หน่อยนะ
บุปผาซ่อนพิษ บทที่ 86 ชายหนุ่มหันไปทั่วห้อง แล้วลากเก้าอี้มานั่งข้างเปลนอนของเด็กชายวัย2 ขวบ หูหวังไฉใจสั่นสะท้าน เมื่อเห็นชายหนุ่มผู้มีสีหน้าเย็นชา เอื้อมมือไปจับลูกชายเขาที่นอนแน่นิ่งอยู่ในเปล ท่านจะทำอะไร อย่าแตะต้องเขานะ หูหวังไฉคิดจะโผล่เข้าปกป้องลูก แต่ถูกคนชุดดำเข้ามารั้งตัวไว้ แถมชายหนุ่มในชุดสีเทาผู้นั้น กลับหันมายกนิ้วชี้ขึ้นแนบริมฝีปาก เป็นสัญญาณให้เขาเงียบ ชายหนุ่มวางลูกตะกร้อลงข้างเบาะนอนของเด็กน้อย ขณะที่เอื้อมมือไปคลำจับชีพจร บนแขนอ้วนป้อมนั่น หูหวังไฉไม่กล้าเอ่ยอะไรส่งเดช เพราะกลัวว่าจะทำให้คนฟังหุนหันทำร้ายบุตรชายของเขาขึ้นมา เขาพยายามมีทายาทมานานหลายปี ตระเวนกราบอ้อนวอนไปทั่วทุกสารทิศกว่าจะได้ลูกมา ตอนที่อายุมากแล้ว แต่ในความปิติที่ได้มีทายาทก็เหมือนเป็นเวรกรรม เด็กน้อยสุขภาพไม่ดีตั้งแต่เกิด ดังนั้นเขากับฮูหยินจึงเป็นกังวลมาก ยามกลางคืนถึงได้เอาลูกเข้ามานอนในห้องด้วย เด็กน้อยอับโชค ชายหนุ่มพึมพำซ้ำๆ ก่อนจะผละออกจากเปลนอนของเด็ก หันมาหาท่านเจ้าเมือง ดูจากท่าทางหมดเรี่ยวหมดแรงกับสีหน้าของเจ้า พิษคงเริ่มออกฤทธิ์แล้ว เขาพูดขึ้น หูหวังไฉพลันตระหนก พิษหรือ พิษอะไรกัน ทำไมพวกท่าน เขาหันมองคนที่ยืนซ้ายทีขวาที ในใจรู้สึกเย็นเยียบ คิดขึ้นมาว่าวันนี้อาจจะเป็นวันตายของตน ใบหน้าจึงซีดเผือดลงไปอีก อย่าเพิ่งกังวลไปไกลท่านเจ้าเมือง ในเมื่อข้าอยู่ที่นี่ก็หมายถึงท่านยังมีทางรอด พวกเจ้า คิดจะให้ข้าทำอะไร หูหวังชัยกังวลว่าจะไม่ใช่เรื่องดีงามนัก คนพวกนี้ถึงได้ใช้วิธีบีบคั้นเขา หากเป็นเรื่องผิดต่อชาวบ้าน ข้าไม่นับว่าผิดต่อชาวบ้าน กลับกัน นี่เป็นเรื่องที่ช่วยชาวบ้านด้วยซ้ำ ข้าได้ยินว่าเจินเสี่ยวหนิงพาคนมากินนอนที่ลั่วหยางเป็นเดือนแล้ว แต่กลับไม่ลงมือทำทางน้ำหรือสร้างฝายตามรับสั่ง กลับกันเขาบังคับกวาดเอาผลผลิตของราษฎรใกล้แม่น้ำลั่ว อ้างว่าอีกไม่นานจะเกิดน้ำท่วม ผลผลิตที่นี่ควรส่งให้คลังหลวงเก็บรักษา เจินเสี่ยวหนิงเป็นทายาทสายสามของตระกูลเจิน นับว่าเป็นแขนขาสำคัญผู้หนึ่งของเจินไห่กังที่เป็นใหญ่ในแถบลั่วหยาง เจ้าคิดจะเล่นงานเขา หูหวังชัยเหงื่อกลานแตกพลั่ก ไม่ใช่ว่าเขาไม่รู้เรื่องที่เจินเสี่ยวหนิงทำ แต่เจ้าเมืองอย่างเขาจะเอาอะไรไปงัดข้อกับคนของเสนาบดีที่เป็นใหญ่ในถงเยี่ยนเล่า แผนการสร้างฝายกับทางน้ำล่าช้า ราษฎรถูกบังคับช่วงชิงผลผลิต เรื่องพวกนี้เจ้าคิดจะหลับหูหลับตาไปถึงเมื่อไหร่ ข้า ไม่ใช่ไม่อยากจัดการ แต่พวกเขามีคนมาก ข้าคร้านจะฟังข้ออ้างของเจ้า พิษที่เจ้าเพิ่งรับไป คือพิษกร่อนหัวใจ นับจากวันนี้เจ้าจะมีชีวิตอยู่ได้อีก10 วัน 7 วันแรกเจ้าจะรู้สึกอ่อนเพลีย เหนื่อยง่าย แต่ยังใช้ชีวิตได้อย่างปกติ แต่หลังจากนั้นเจ้าจะมีอาการเหมือนคนต้องลมเย็น ไร้เรี่ยวแรง ไม่อาจเดินเหิน ต้องกินนอนบนเตียง ก่อนจะตายไปอย่างกระทันหัน ไม่ ไม่นะ หนทางรอดเดียวของเจ้า คือได้รับยาถอนพิษภายใน10 วันนี้ แต่เตือนเจ้าไว้ก่อน ยาพิษที่ข้าทำขึ้น มีเพียงตัวข้าที่รู้สัดส่วนของมัน ดังนั้นยาถอนที่ได้ผลจึงมีแค่ข้าที่ทำได้ ต่อให้เจ้าเจอยาที่ชื่อเหมือนกัน ชนิดเดียวกัน แล้วคิดจะกลืนลงท้อง หวังให้มันล้างพิษ ก็มีแต่จะเร่งให้เจ้าตายไวขึ้นเท่านั้น อย่าได้สิ้นคิดกินยาถอนมั่วซั่วเล่า ท่านจะเอาอะไร ต้องการให้ข้าทำอะไรกันแน่ ทำให้น้ำหลากเสีย อะไรนะ เจ้ารู้จักที่ทางในลั่วหยางดีที่สุด ย่อมรู้ว่าถ้าน้ำหลากในพื้นที่ไหน ชาวบ้านจะไม่ต้องเสี่ยงชีวิต ส่วนเรื่องผลผลิต ในเมื่อถูกคนสกุลเจินช่วงชิงไปหมดแล้ว ยังต้องห่วงอะไรเล่า ทำให้น้ำหลากเสีย แล้วถวายฎีกากล่าวโทษ แค่ขัดรับสั่ง ช่วงชิงผลผลิต นับว่าเป็นข้อหาที่น้อยนิดมาก เมื่ออยู่ไกลสายพระเนตรของโอรสสวรรค์ กว่าจะไปถึงถงเยี่ยน สกุลเจินคงหาทางกลับดำเป็นขาวไว้รออยู่แล้ว มีแต่จะต้องทำให้เรื่องใหญ่และเป็นที่โจษจันทำให้กระทบพระราชอำนาจ ฮ่องเต้ถึงจะจัดการพวกเขาอย่างเด็ดขาด ท่าน ต่อให้ข้าอยากทำ แต่ข้าไม่ใช่เทพเซียน จะทำให้น้ำท่วมดังใจได้อย่างไร ที่ฮ่องเต้ส่งเจ้ามาอยู่ที่นี่ ไม่ใช่เพราะเจ้ามีความรู้เรื่องแม่น้ำลั่วกว้างขวางที่สุดหรอกหรือ หากเจ้าทำไม่ได้ ใต้หล้านี้ใครจะทำได้อีก ทำให้น้ำหลาก แล้วถวายฎีกากล่าวโทษเจินเสี่ยวหนิง กรมการเกษตร กรมโยธา จะให้ดีทำให้เรื่องนี้โด่งดังให้มาก ให้ชาวบ้านโกรธแค้นเท่าไหร่ก็ยิ่งดี เพราะยิ่งเรื่องนี้ถูกพูดถึงมากเท่าไหร่ ก็จะยิ่งรักษาชีวิตเจ้าจากเงื้อมือคนพวกนั้น ทำไมต้องทำเช่นนี้ด้วย นั่นไม่ใช่เรื่องที่เจ้าต้องรู้
ชายหนุ่มปลายสายตามองเด็กชายอีกรอบ
แค่พิษในตัวเจ้าอาจจะทำให้เจ้ายังลังเลใจ เช่นนั้นข้าจะเสนอให้เจ้าอีกอย่าง บุตรชายเจ้านี้ปอดไม่สะอาด ตอนที่เกิดคงมีของสกปรกเลื่อนลงไปปิดช่องในปอดของเขา ทำให้หายใจลำบาก ร่างกายอ่อนแอ แต่ว่ากันตามตรง นี่ไม่ใช่โรคที่ซับซ้อนอะไร เพียงแต่ตัวยาและวิธีรักษานั้นหายาก พวกหมอทั่วไปไม่มีความรู้เรื่องนี้หรอก
ก่อนจะกลายเป็นสำนักหมื่นเมฆาในปัจจุบัน ปู่ของเขาได้ก่อตั้งร้านขายยาเป็นฉากหน้าของกลุ่มนักฆ่า เขาได้รับถ่ายทอดวิชาความรู้จากหมอเทวดาที่เป็นอาจารย์ ดังนั้นจึงมีตำราแพทย์มหาศาล นอกจากนั้นด้วยเบื้องหลังของสำนักลับ เขาสามารถหาคนมากมายมาเป็นมนุษย์ยาเพื่อทดลองรักษาโรคหายากและพิษชนิดต่างๆมากมาย แม้แต่การทดลองผ่าแล้วเย็บหนังคนขณะที่ยังมีชีวิตอยู่ก็มีบันทึกไว้ แม้เรื่องเหล่านั้นส่วนมากจะผิดพลาดล้มเหลว แต่หลายอย่างถือว่าเป็นความรู้ใหม่ที่เปิดกว้างในศาสตร์ด้านนี้ไม่น้อย ตัวเนี่ยเถียนชิงไม่ได้สนใจจะทำอย่างผู้เป็นปู่ เขาไม่มีมนุษย์ยา ไม่คิดจะจับคนมาศึกษาอย่างนั้น เพียงแค่ศึกษาจากตำราให้มาก สมองที่ปราดเปรื่องเห็นสิ่งใดแล้วไม่เคยลืมของเขา ก็สามารถบันทึกความรู้เหล่านั้นเอาไว้ได้อย่างครบถ้วน อีกอย่างเขาไม่ใช่คนที่จะสนุกกับการทดลองที่โหดเหี้ยมดังเช่นปู่ของเขา ดังนั้นเมื่อเขาเข้ามาจัดการสำนัก ห้องลับสำหรับการเลี้ยงมนุษย์ยาเหล่านั้นล้วนถูกทำลายไม่เหลือซากทว่าถึงแม้จะโหดเหี้ยมถึงเพียงนั้น แต่ก็นับว่าสร้างประโยชน์อยู่บ้าง มีแต่บันทึกของปู่เขาเท่านั้นที่ชัดเจนถึงอวัยวะภายในของมนุษย์ ในขณะที่ตำราแพทย์โดยทั่วไปมีแค่ความรู้เพียงผิวเผิน
ท่านจะบอกว่าท่านมีวิธีรักษาเขาหรือ
หูหวังไฉนั้นแม้จะอาลัยอาวรณ์แต่ไม่ได้ใยดีชีวิตตนเองนัก เมื่อเทียบกับทางรอดของบุตรชายแล้ว ดวงตาเขากลับสว่างขึ้นมาทันที หากเจ้าทำงานได้อย่างเรียบร้อยข้าก็จะช่วยเขา นายท่าน นายท่าน ได้โปรดเมตตา ได้โปรดช่วยเขาด้วย ต่อให้เป็นลาเป็นม้ารับใช้ท่านข้าก็ยอม
หูหวังชัยรีบโขกหัวให้เขา เพราะหมอคนอื่นที่เชิญมาล้วนกล่าวกันว่าบุตรชายเขาอาจจะมีชีวิตอยู่ได้ไม่ถึง7 ขวบ เพราะร่างกายเขาอ่อนแอมาก ทั้งยังหายใจไม่คล่อง
แค่ทำงานของเจ้าให้เรียบร้อยก็พอ ได้ได้ แต่หากเจินเสี่ยวหนิงรู้ตัวเล่า เขาต้องหาทางขวางข้าแน่ บางทีอาจจะกำจัดข้า หรือต่อให้ข้าถวายฎีกาได้ หลังจากนั้นพวกสกุลเจินจะต้องหาทางล้างแค้นข้าแน่ เรื่องพวกนั้นเจ้าไม่ต้องกังวล ขอแค่เรื่องนี้เป็นที่กล่าวขาน พวกเขาย่อมไม่กล้าทำอะไรผีผลาม หรือต่อให้กล้า ข้าก็จะทิ้งคนของข้าไว้คุ้มกันเจ้า จนกว่างานจะเสร็จ ส่วนหลังจากงานเสร็จแล้ว พวกเขาจะเอาคืนเจ้าได้หรือไม่ ก็ต้องดูฝีมือของเจ้าแล้ว แต่ข้าจะบอกไว้อย่าง ถึงเวลานั้น พวกคนสกุลเจินคงไม่ว่างมาเอาเรื่องกับเจ้าแน่
ท่าน แม้คำพูดจะฟังดูหนักแน่น แต่ความหมายก็ไม่ต่างจากหลังจบงานเขาต้องดูแลชีวิตเอาเอง แบบนี้เรียกว่าขึ้นเรือโจรแล้วลงไม่ได้ แม้เขาไม่อยากทำก็ถูกบังคับให้ทำ พอจบกันแล้วยังต้องหาทางรักษาชีวิตเอาเองอีก
เสียเวลามากแล้ว
ชายหนุ่มหยัดตัวลุกขึ้นเต็มความสูง
อย่าลืมว่าเจ้ามีเวลาแค่10 วัน ช้าไปแม้แต่ชั่วยามเดียว ชีวิตเจ้าก็คงรักษาไว้ไม่ได้แล้ว
เขาเอ่ยย้ำกับหูหวังชัย แล้วเดินออกจากห้องนั้นมา ด้วยท่าทางเกียจคร้าน พอมาถึงด้านหน้าจวน หวังเซียวก็รีบเอารถม้ามาจอดเทียบ รับเขาขึ้นไปทันที ในรถม้ามีเบาะรองและมีหมอนพร้อม พอเนี่ยเถียนชิงขึ้นมา ก็เอนกายลงพิงหมอน ท่าทางเกียจคร้าน แต่กลับงดงามยิ่ง
คุณชาย ท่านวางยาท่านเจ้าเมืองหูจริงหรือ
หวังเซียวอดไม่ได้ที่จะถาม เพราะเขาไม่เห็นเนี่ยเถียนชิงเตรียมยา ก่อนจะออกจากถงเยี่ยนมาแม้แต่ครึ่งชั่ง ชายหนุ่มแค่นหัวเราะ
จำเป็นต้องเปลืองแรงขนาดนั้นด้วยหรือ พิษของข้าใช่ว่าใครก็จะมีวาสนาได้ลิ้มรสนะ เช่นนั้นหากครบ10 วันแล้วเขายังไม่ตายเล่า คนขี้ขลาดเช่นนั้น แค่ขู่เขาก็จัดการทุกอย่างให้แล้ว แต่หากเขาไม่ทำครบ10 วันก็ตัดหัวเขาทิ้งซะ บ่าวทราบแล้ว แต่เขาเห็นใบหน้าท่าน หากเขาพบท่านอีกครั้ง จะเป็นปัญหาหรือไม่ เขาไม่มีทางปริปากแน่ เพราะเขารู้ดีว่าข้าจะเอาชีวิตเขาอีกเมื่อไหร่ก็ได้
เนี่ยเถียนชิงกล่าวอย่างสบายๆ หากวันหน้าหูหวังไฉพบเขาในราชสำนัก แทนที่จะวิ่งโร่ไปฟ้องใคร อีกฝ่ายน่าจะหวาดกลัว เสียยิ่งกว่าเจอพญายมราชเสียอีก
ท่านเปิดศึกกับสกุลเจินเช่นนี้ พวกเขาอาจจะสร้างปัญหาให้ท่าน แต่แรกข้าไม่ได้สนใจเจินไห่กัง แต่พวกมันกลับให้คนมาเล่นงานข้าในสำนักราชเลขาไม่หยุด ตอนที่คิดจะเล่นงานคนอื่น ก็ต้องเตรียมใจไว้แล้วว่าจะถูกตอบโต้ พวกเขาคิดว่าข้าจะนั่งเฉยๆ ปล่อยให้คนมารังแกได้ตามใจชอบหรือไร บ่าวทราบฝีมือของท่านดี เพียงแต่กลัวว่าหากลงมือรุนแรงเด็ดขาดเกินไป ฉากหน้าจ้วงหยวนผู้ไร้พิษภัยของท่าน อาจจะมีคนสงสัยเอาได้ เช่นนั้นก็ให้พวกมันสงสัย จะได้รู้เสียทีว่าใครเป็นพยัคฆ์ใครเป็นหนอน
เนี่ยเถียนชิงปิดตาลง ทำท่าทางว่าจะไม่พูดอะไรอีก หวังเซียวเห็นเช่นนั้นก็เงียบอย่างรู้ใจเขา นานทีเดียวพ่อบ้านหนุ่มถึงได้ถอนหายใจออกมา หลิวเจ้าเว่ยหลับไป1 วัน 1 คืนเต็มๆ หลังจากตื่นขึ้นมา นางจึงรู้สึกว่าตนได้เรียกความเยือกเย็นและมั่นคงในจิตใจกลับคืนมาอีกครั้ง เหล่าสาวใช้ในเรือนจิ๋วฮวาต่างมีสีหน้าแช่มชื่น ช่วยนางแต่งตัวประทินโฉมอย่างพิถีพิถัน คนที่เตรียมอาหารก็จัดสำรับอย่างดีมา เพื่อเอาใจนายสาวโดยเฉพาะ หลิวเจ้าเว่ยมองแววตาของพวกบ่าว ก็รู้ได้ว่าช่วงที่นางหลับไปนั้น คงเกิดเรื่องดีๆขึ้นไม่น้อย โฉมสครานแต่งตัวเสร็จ ก็มานั่งลงกินข้าว พวกบ่าวก็นั่งลงบนพื้น รอรับใช้ด้วยสีหน้าเปื้อนยิ้ม ไหนว่ามาสิ ช่วงที่ข้าหลับไป เกิดอะไรขึ้นบ้าง เกิดเรื่องหลายอย่างทีเดียวเจ้าค่ะคุณหนู ก่อนอื่น ฮูหยินผู้เฒ่ากับนายท่าน ให้คนเอาเงินกับข้าวของเครื่องประดับมามอบให้คุณหนูมากมายไปหมด ยามนี้บ่าวให้คนวางไว้ที่ห้องข้าง รอคุณหนูตื่นแล้วไปตรวจสอบดู อาเจินรายงาน หลิวเจ้าเว่ยคีบกับข้าวเข้าปาก แล้วพยักหน้าไม่แปลกใจอะไร นอกจากนี้ยังมีลี่กุ้ยเฟย ให้คนนำของมาประทาน แต่บ่าวโกหกไปว่าคุณหนูต้องฝน ทำให้อ่อนเพลีย เลยไม่อาจออกไปรับของด้วยตัวเอง ฮูหยินผู้เฒ่าเป็นคนรับแทนแล้วส่งมาที่นี่เหมือนกัน
นอกจากนี้ยังมีพวกบ่าวไพร่ก่อนหน้านี้ประคองคุณหนูรองสูงส่งแค่ไหน พอรู้ว่าคุณหนูเป็นคนขึ้นรำเวลานี้พวกนางก็แทบจะมาขุดเรือนจิ๋วฮาวาเทินไว้บนหัวอยู่แล้ว ดูอย่างสำรับวันนี้สิเจ้าคะ แม้จะไม่ต่างจากแต่ก่อน แต่บ่าวว่าพวกนางจัดมาประจบเอาใจคุณหนูกันสุดฝีมือทีเดียว มีฝูว่ายังสะใจ นอกจากพวกคนในจวนแล้ว ยังมีคนด้านนอก ยามบ่าวออกไปตลาด พอบอกว่าเป็นคนสกุลหลิว พวกแม่ค้าก็พากันถามหาคุณหนูกันใหญ่ ใครๆก็พูดกันว่า คุณหนูเป็นคนมีบุญวาสนาอย่างแท้จริง หลายสิบปีมานี้ มีแค่คุณหนูที่ขึ้นรำแล้วฝนตกลงมา คนในถงเยี่ยนยามนี้ ไม่มีใครไม่พูดถึงท่าน พวกแม่ค้ายิ่งเพิ่มของให้บ่าวหลายส่วนเพราะเรื่องนี้ อาหนิงเล่าพลางยิ้มพลาง รู้สึกภูมิใจในตัวคุณหนูของนางมาก เสียดายก็แต่พวกนางไม่ได้เห็นภาพนั้นด้วยตาตัวเอง นอกจากชื่อเสียงดีงามของคุณหนูแล้ว มีฝูกดเสียงเบาลง ไม่รู้ใครปล่อยข่าวลือออกไป บอกว่าคุณหนูรองมีฤดูมากระทันหัน ทำให้ต้องเปลี่ยนตัวคนรามกลางคัน เรื่องนี้ลือกันไปทั่ว นายท่านร้อนใจ จึงให้คนออกไปแก้ข่าว แต่ดูจะไม่ทันการแล้ว ฟังถึงตรงนี้ ตะเกียบในมือหลิวเจ้าเว่ยก็ชะงัก นางกัดริมฝีปากคิดอยู่ครู่หนึ่ง ก็เอ่ยปากสั่ง ให้คนของเราออกไปช่วยสยบข่าวลือของน้องรองด้วย ท่านพ่อว่าอย่างไรก็ให้ว่าไปตามนั้น คุณหนู ท่านจะช่วยคุณหนูรองไปทำไมกันเจ้าคะ ยิ่งนางชื่อเสียงย่อยยับแค่ไหน ก็ดีแล้วไม่ใช่หรือ ก่อนหน้านี้พอได้ตำแหน่ง นางก็ทั้งกดข่มท่าน บังคับท่านให้ยกผ้าให้นาง มายามนี้ตกต่ำถึงเพียงนี้ก็สมควรแล้ว อาเจินสะใจในหายนะของหลิวเจ้าอี้ยิ่งนัก จึงคิดว่าหลิวเจ้าเว่ยจะยินดีเช่นกัน แต่กลับผิดคาด ทำตามที่สั่งเถอะ นางยังคิดจะอุ้มสมหลิวเจ้าอี้ให้ได้เข้าตำหนักอ๋อง ดังนั้นหากชื่อเสียงของน้องรองแย่เสียจนไม่เหลือดี วันหน้านางจะผลักดันคนทั้งคู่ได้อย่างไรเล่า อีกอย่างสยบข่าวลือยามนี้ ในใจผู้คนก็มีเมล็ดพันธุ์งอกอยู่แล้ว แม้จะแก้ต่างอย่างไร แต่ธงในใจนั้นปักแล้วย่อมยากจะถอนออกมา อาเจินไม่พอใจที่ต้องช่วยเหลือหลิวเจ้าอี้ แต่ก็ตอบรับคำสั่งของหลิวเจ้าเว่ยอย่างซื่อสัตย์ แล้วอาการน้องรองเป็นเช่นไรบ้าง หมอมาตรวจนางหรือยัง ฮูหยินเชิญหมอมาแล้วเจ้าค่ะ แต่กว่าอาการจะดีขึ้น ก็วุ่นวายกันทั้งวันทั้งคืน ดูเหมือนอาการจะบรรเทาลง ก่อนคุณหนูจะตื่นไม่กี่ชั่วยามมานี้เอง คนของเราในเรือนนั้น บอกว่าคุณหนูรองแทบจะไม่เหลือเลือดในตัวทีเดียว ซูบซีดไปทั้งร่าง แถมยังร้องเจ็บปวดตลอดเวลา ราวกับคนจะคลอดลูกอย่างไรอย่างนั้น งั้นหรือ หลิวเจ้าเว่ยได้ยินก็ไม่นึกขยักขยง กลับกัน นางเจริญอาหารยิ่งขึ้น เมื่อทราบว่าศัตรูทรมานจนแทบขาดใจ อีกเดี๋ยวเราไปเรือนฮูหยินผู้เฒ่า คงต้องไปขอบคุณท่านย่าเรื่องของ หลิวเจ้าเว่ยกล่าวไม่ทันจบ ก็มีบ่าววิ่งพรวดพราดเข้ามาในห้อง จู่ๆเข้ามาได้อย่างไร ไม่เห็นหรือว่าคุณหนูรับสำรับอยู่ เสียมารยาทจริง อาเจินแหวเสียงดังทันที แต่บ่าวที่เข้ามาไม่ได้สนใจนาง รีบโขกหัวแล้วละล่ำละลักรายงาน คุณหนูเจ้าคะ ท่านรองเจ้ากรมส่งคนมารายงานว่า ฮูหยินท่านรองเจ้ากรมกำลังจะคลอดแล้วเจ้าค่ะ น้าสะใภ้จะคลอดแล้วเช่นนั้นหรือ ดียิ่งนัก หลิวเจ้าเว่ยปรบมือตาเป็นประกาย เมื่อได้รับข่าวมงคล อาเจินเจ้าไปเอาของขวัญที่ข้าเตรียมรับขวัญลูกของท่านน้ามา เรือนฮูหยินผู้เฒ่าค่อยไปทีหลัง ข้าจะไปจวนสกุลเถาก่อน หลิวเจ้าเว่ยรีบรุดไปที่จวนสกุลเถาทันที พอไปถึงก็เห็นเถาเฝิงชิงที่นั่งไม่ติดที่กับพวกบ่าวที่ดูวุ่นวายกันมาก นี่พวกเจ้าทำอะไรกัน อย่ามาส่งเสียงเอะอะโวยวายรบกวนท่านนาที่นี่ ใครมีหน้าที่รับใช้ก็ไปนั่งรอที่ลาน หากมีคนเรียกค่อยเข้ามา ใครไม่มีหน้าที่ก็ไปไกลๆ เถาเฝิงชิงเป็นผู้ชาย อย่างไรก็ไม่ละเอียดอ่อน และไม่ถนัดจัดการเรื่องในบ้าน ในจวนนี้มีเจ้านายแค่สองคน ปกติฉินฟ่านฟ่านจะเป็นคนดูแลพวกบ่าวไพร่ให้เป็นระเบียบ ยามนี้พอนางต้องคลอด คนก็พากันแตกตื่น จนไม่รู้จะพาตัวเองไปไว้ที่ไหน หลิวเจ้าเว่ยขมวดคิ้วโบกมือ ไล่พวกบ่าวที่เอาแต่เอะอะกัน ให้ออกไปจากเรือน มารดาของน้าสะใภ้มาถึงหรือยังเจ้าคะ หญิงสาวไล่คนแล้วหันไปถามน้าชายตัวเอง เพิ่งถึงก่อนเจ้าครู่เดียว ตอนนี้อยู่ด้านในกับฮูหยิน ได้ยินเช่นนั้นเจ้าเว่ยก็วางใจ ในห้องคลอดมีฮูหยินฉินอยู่ ก็นับว่าวางใจได้ เช่นนั้นคงไม่มีอะไรต้องห่วง ขอแค่คลอดให้ราบรื่นก็พอ หลิวเจ้าเว่ยว่า หลานจะไปดูพวกบ่าวจัดการของ รอรับหลานกับน้าสะใภ้หลังคลอด หญิงสาวไม่อยากนั่งอยู่เฉยๆ ฮูหยินฉินมาก็จริง แต่คนที่มาด้วยมีแต่แม่นมอาวุโสกับบ่าวไพร่ที่ไว้ใจ และยามนี้ทุกคนก็อยู่ในห้องคลอด ช่วยหมอตำยากันหมด ด้านนอกถึงไม่มีคนคอยกำกับดูแล นางอยากทำทุกอย่างให้เป็นระบบระเบียบ จะได้ไม่เกิดเหตุการณ์ติดขัดให้เสียฤกษ์หญิงสาวให้อาเจินกับมี่ฝูช่วยตรวจสอบข้าวของที่พวกบ่าวเตรียม กับให้ต้มยาบำรุงสำหรับฉินฟ่านฟ่านรอเอาไว้ ยามที่คนจากด้านในห้องมาเรียกให้ยกของ ก็มีพร้อมทุกอย่าง จึงดูรวดเร็วยิ่งขึ้น พอตรวจสอบทุกอย่างจนแน่ใจ หลิวเจ้าเว่ยก็วนกลับมาที่เรือนหลักอีกครั้ง แต่นางไม่คิดจะเข้าไปจ้องสีหน้าเครียดขมึงของเถาเฝิงชิง เพียงแต่หยุดเท้ารอข่าวอยู่ตรงด้านหน้าเรือน ปานเก๋อหัวติดตามนางออกจากจวนมาด้วย เขาเดินตามหลังนางเงียบๆอยู่ตลอด เช่นเดียวกับเวลานี้ อยู่ด้วยกันมาพักใหญ่ หลิวเจ้าเว่ยทราบว่าอีกฝ่ายเป็นพวกสงวนคำพูด ดังนั้นจึงรู้จักสังเกตสีหน้าเขา มีอะไรหรือ มองเห็นสีหน้าหนักใจของเขาแล้ว นางจึงสงสัย ปานเก๋อหัวถอนหายใจ ก่อนจะรายงานเสียงเบา
เรียนคุณหนู ตั้งแต่ที่ท่านยังหลับอยู่ บ่าวก็รู้สึกแล้วว่าที่เรือนจิ่วฮวา มีคนมีวรยุทธ์มาอยู่ใกล้ๆ พอออกมาจากจวนยิ่งชัดเจนว่ามีคนติดตามมาด้วย
มีกี่คน
ที่บ่าวรู้สึกอย่างน้อยก็3
คนฝึกยุทธมีพลังลมปราณและสัมผัสที่ดีกว่าคนทั่วไป เขารู้สึกว่าถูกติดตามมาตลอด จนถึงตอนนี้แต่ไม่กล้ากระตกกระตาก หลิวเจ้าเว่ยพยักหน้ารับรู้แล้วเอ่ยสั่ง ถ้าพวกเขาไม่เข้ามาวุ่นวาย เจ้าก็ทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นไปเถอะ
ปลดล็อกตอนต่อไป ฟังต่อทันทีไม่ต้องรอ สมัครสมาชิกพรีเมียม ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวกสามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ